Sovereign of Siam, 9-year-old nephew of the ex-king who had just abdicated. He's at a private school at Lausanne, Switzerland.
ชีวิตหลังจากนั้นเนี่ยคือมาริลีนเนี่ยก็ได้พบผู้ชายท้องถิ่นนะฮะชื่อคุณลีออน และในสุดแล้วในสองคนก็แต่งงานกันนะฮะในปี 1951 ก็คือประมาณ 5 ปีหลังจากที่ในหลวงอนันต์เนี่ยสวรรคตไปแล้ว ในที่สุดแล้วเนี่ยคุณมาริลีนเนี่ยก็มีลูกนะฮะสองคนผู้ชายคนผู้หญิงคนหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากแม้แต่มาริลีนเองเนี่ยก็ยังทำใจลำบาก จึงอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณมาริลีนเนี่ยตัดสินใจที่จะย้ายออกจากโลซานนะฮะแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ในที่สุดแล้วเรื่องนี้เนี่ยเรื่องความรักของสองคนเนี่ยก็ถูกฝังดินไป